สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ หกถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมนะคะ เกี่ยวกับการพักฟื้น การที่หยุดนะคะ เพื่อประเมินสถานการณ์ หรือการที่รอคอยความคืบหน้านะคะ ช่วงนี้ชาวมีนก็ยังต้องรอ หรือเป็นจังหวะนะคะ ในการพักผ่อน ในการปลีกวิเวกนะคะ เพื่อที่จะเติมเต็มพลังให้กับตัวเอง ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้บอกถึงการที่ เอ่อ ต้องหาข้อมูลนะคะ เก็บตัวเพื่อเพิ่มพูนทักษะ หรือเติมพลังนะคะ ให้กับชีวิตและจิตใจตัวเองให้มากขึ้น บางรายการงานอาจจะสะดุดได้ หรือว่ามีอุปสรรคทำให้งานไม่ราบรื่น หรือเกี่ยวกับความขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน การพูดกันไม่เข้าหู หรือว่าสื่อสารไม่ตรงเป้าตรงประเด็น ทำให้การงานมีปัญหาได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าอยากหลีกเลี่ยงนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการใช้คำพูด เน้นในเรื่องของการกระทำดีที่สุดนะคะ เรื่องของการเงินไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆช่วงนี้นะคะ รวมทั้งการพนันขันต่อต่างๆ ต้องระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะจ่ายออกมากกว่าที่จะรับเข้ามา เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกายนะคะ ใครที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องพักฟื้นดูแลสุขภาพ บางรายให้ระวังเรื่องปวดหลังปวดเอวนะคะ หรือว่าโรคกระดูกโรคเส้นต่างๆ ทำให้ต้องบำบัดรักษานะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ เกี่ยวกับความรักที่จบไปนะคะ ทำให้คุณยังไม่มีใจที่จะเริ่มต้นรักใหม่ หรือเป็นช่วงที่มีความสุขกับตัวเอง หรือมีภาระบางบางอย่างอยู่นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับปัญหากวนใจจุกจิกจากคนรักคู่ครองนะคะ บางคู่ก็จะห่างกันเพื่อแก้เคล็ดนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาบานปลาย สร้างความอึดอัดให้ระหว่างกัน ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคองให้ดีสำหรับชาวมีนค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ